Get ready with me วันนี้นะคะ เก๋ก็จะ ฮ่าบิดขี้เกียจหน่อยฮะไม่ใช่ จริงๆนะคะ วันนี้มีไปอ่านบทก็จะล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็เช็ดหน้าซับหน้า หาอาหารเช้าซีเรียลกิน แล้วก็นมใส่นมเข้าไป ตอนเช้าเนี่ยต้องการอาหารเช้ามาก จากนั้นนะคะ เราก็จะไปอาบน้ำแต่งตัวค่ะ เพื่อที่เราจะมาแต่งหน้าต่อ และวันนี้นะคะ เราก็จะทำการใช้ทั้งคอนซีลเลอร์แล้วก็แป้งพัฟของ Lanos นะคะ Lanos เป็นแป้งงานผิวนะคะ ใช้แล้วอินสุดๆ ชอบมาก ทาแล้วผิวแบบสวยเป็นธรรมชาติมาก เป็นแป้งที่คิดค้นสูตรร่วมกันกับคุณหมอผิวหนังด้วย สารสกัดปกป้องสิว บำรุงผิวมากกว่า แปด ชนิดด้วย ปกปิดรอยดำ รอยแดง บริเวณรูขุมขนกว้างๆเนี่ย ปาดเข้าไปปุ๊บว้าวเลยแหละ ลิปมันแดงไป เดี๋ยวขอเช็ดออกหน่อย อืม อืม แล้วก็ตามด้วยน้ำหอม แล้วก็ finish ด้วยใส่รองเท้า เดินถือบทออกจากห้องเพื่อที่จะไปขึ้นลิฟต์แล้วก็พร้อมไปอ่านบทแล้วค่ะวันนี้ สู้ๆ
ตื่นเช้าเราแปรงฟันกินอาหารและเราแปรงฟัน ทำไมต้องถือวิปโฟมมาด้วยอ่ะ เฮ้ย วันนี้รีบนี่หวะ แต่รีบแค่ไหนก็ไม่ลืมดาลี่ไวท์เอนไซม์ครั้งแรกกับยาสีฟันดาลี่วิปโฟมที่เปิดประสบการณ์ในการแปรงฟันให้ฟินยิ่งขึ้น และยังช่วยทำความสะอาดทุกซอกล้ำลึกยิ่งขึ้นด้วย เนื่องจากโฟมที่เข้าไปขจัดคราบที่ขนแปรงอาจจะเข้าไม่ถึง ฟองโฟมตัวนี้ผสานพลังกับเอนไซม์ธรรมชาติกว่าแสนล้านโมเลกุลช่วยทำให้ฟันดูขาวจริง เพราะว่าช่วยขจัดคราบได้ถึงห้าเท่า <gasps> โอ้ my god ทานจริงพกไปด้วยทุกที่รสสตรอเบอรี่อร่อยมาก ดี เอส ซี X Bestoral Collagen Gummy มีวิตามิน ซี บี สิบสอง และไบโอติน
ไหนลองดูซิว่าเราจะเดาเลขถูกไหม ยี่สิบสาม หกสิบเจ็ด โอ้โห ห้าสิบ โอ้โห น้อยกว่านั้น สามเก้า อู้ เดาแบบมั่วมาก สี่สอง เอาใหม่ยังไม่ยอมแพ้ เจ็ดสิบแปด แปดสิบเก้า เอ้ย เอ่อ น้อยกว่าแปดเก้า แปดสิบห้า เก่งจัง อืม เล่นได้เปล่า
ได้เป็นนางเอกช่องสามต้องทำตัวยังไงคะ อืม มันผู้ใดที่เฮ็ดให้น้องร้องไห้ ยามมันตายสิกลายเป็นสัมภเวสี อืม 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 ที่นี่สูงจัง คนข้างล่างตัวเล็กนิดเดียว ทุกอย่างมันเล็กนิดเดียว ได้เป็นนางเอกช่องสามต้องทำตัวยังไงคะ อืม Fierce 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 ไหม เป็นคน fierce เอาละ เป็นคน fierce นะ Fierce ขอน้ำหน่อยค่ะ ขอน้ำหน่อยค่ะ ขอน้ำนางเอกหน่อยค่ะ หิวน้ำค่ะ หยิบเอง ขอบคุณมากค่ะที่หยิบน้ำมาให้ สดชื่น กินน้ำแล้วสดชื่น ปากสดชื่น เป็นดารานางเอกปากซีดไม่ได้นะ เราต้องเติมลิปหน่อยละ มันมีสีให้เลือกเยอะมากเลย เลือกไม่ถูกก็ เลือกไม่ถูกเลยอะ เอาสีนี้แล้วกัน สวย สวยมาก ทาลิปก็สวยอะปากเหมือนกินน้ำมาเป็นสิบลิตร โอ้ยสวยฉ่ำมองปากสวยมากค่ะ จริตสวยเหมือนวอนยอง <laughs> อยากได้ความมันใช่ไหมสวยสนุกมัน อืม ปักชม อ่า วู้
Mister Lover, Lover. Woo! Mister Lover, Lover. Mm. Sexy on the cover. She call me Mister Bombastic, send me fantastic. Touching on me back, she says I'm Mister Ro.
That's why night after night I'll be loving you right. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, seven days a week. Every hour, every minute, every
ไอเราก็อ้องซะด้วยสิ บางทีก็ดูงงงมึนๆนะ ที่เธอเห็นเราเต้นๆไปแล้วก็ นั่นเราคุมสติตัวเองไม่ค่อยอยู่นะ แต่พอมีเธอเข้ามา ชีวิตเราก็ไม่รู้จะไปทางไหนดีเหมือนกัน <laughs> งงหนักกว่าเดิมอีก ถ้าเธอถามว่าเราเป็นคนแบบไหนเหรอ เรามันก็คนจอยๆนะ เป็นคนสนุกสนุกอยู่แล้วด้วยเธอ สนุกเหมือนเกมนี่ Seven Knights Idle Adventure นี่เธอรู้ไหมว่าวันที่ หก กันยาเนี้ยเธอสามารถโหลดมาเล่นได้แล้วนะ ทั้ง iOS และ Android เธอ เธอมาสนุกด้วยกัน
ของรางวัลสุดพิเศษแจกทุกคนสุ่มอัศวิน
บอสปรากฏตัว
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครั้งใน เจ็ด วัน นอกจากนี้ยังมีรูบี้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดชิ้นโอ้ยเจ็ดเยอะจัง
โดนแน่ไอแรคคูน
บวกกับอัศวิน unique อีวานเตรียมไว้ให้ด้วย
เอาไปกิน อ่า
มาจอยกันเล
เคลียร์ stage เรียบร้อย
ย
อย่าลืมไปโหลดเล่นกันนะคะ
That's why night after night I'll be loving you right. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, seven days a week. Every hour, every minute, every That we need here tonight.
I lock the door, and throw out the key. Can't fight this no
Can't fight this no more.
It's just you and me, and there's nothing I,
Nothing I'd rather do.
I'm stuck with you, stuck with you,
Stuck with you.
So go ahead and drive me insane, baby. Run your mouth. I still wouldn't change all this loving you, hating you, wanting you. I'm stuck with you, stuck with you, stuck with you. Stuck with you, stuck with you, stuck with you.
ใจว่าอยู่ดีจะไปกับน้องที่เศร้าเสื้อสีเทาแบบเขาที่หน้าตาดีอยู่ไปกับน้องบายบายที่ชื่อเธอเสียที่ที่ยังอะไร
เอาไหมคนรอทำอาย เอาบ่มักบ่เอาไหม เอาเปล่าอยู่เข้ามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหมพี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปแล้วขึ้นบางกอก
ไปไรแง่ไปไรแง่แอะแอะไปไรแง่ไปไรแง่แอะแอะมาไปไรแง่ละมาไปไรแง่
เวลาที่หนูทำตัวไม่น่ารักดื้ออะอย่าพูดคำว่าจะไม่รักหนูแล้วได้ไหม มันเสียใจ ไม่เอา